และนี่เราอยู่กับจุดชมหิววิว ไม่ จุดชมวิว หินช้างสี อ่ะโอเค ถูกแล้ว ว้าว นี่คือศูนย์บริการนักท่องเที่ยว เราจะพามาชม จุดชมวิว ผาหมื่น แสนล้าน นี่ไง โอ้ มันสวยงามมาก ๆ เลย โอ้ ใช่แล้ว นี่เราเข้ามาในอุทยาน เฮ้ย นี่อะไรกัน โอ้ มันเป็นหินที่มีขนาดใหญ่มาก ๆ เอ๊ะ หรือเป็นฟอสซิล มีอะไรที่กินได้บ้างนะ เอ๊ะ เราอาจจะเก็บคลอโรฟิลได้ หรือเห็ด อ๋อ ไม่ดีกว่า ไม่กิน ดูสิสหาย มันสวยงามมาก ๆ เลย ว้าว อากาศช่างดีอะไรขนาดนี้ อ๋อ ตอนนี้เราได้เดินทางมาถึงจุดที่หินขนาดใหญ่ เอ๊ะ ลองทายดูสิมันคือรูปอะไรนะ ปลาวาฬหรือเปล่า เอ๊ะ จริงๆแล้วมันอาจจะเป็นหินเฉยๆ ที่ไม่มีรูปอะไรก็ได้ นี่ไง เฉลย หินวาฬ หินวาฬไม่ใช่ปลา และนี่เราอยู่กับจุดชมหิววิว ไม่ จุดชมวิว หินช้างสี อ่ะโอเค ถูกแล้ว ใช่แล้ว ตอนนี้ผมจะพาทุกคนเดินมาจุดชมวิวอีกหนึ่งจุด โอ้76 สายพันธุ์ปลาที่มีอาศัยในเขื่อนอุบลรัตน์นี่ไง นี่คืออะไร ยา อ๋อ ผาตะเวนลับฟ้า ให้ตายที่ฉันอาจเป็นยา โอ้ ไม่นะ ไม่ ดูสิขนาดมันใหญ่มากๆเลย ตอนนี้กำลังเดินเข้าไปในป่า โอ้ ตรงนี้เขาบอกว่าห้ามปีนป่า เฮ้ย นี่ไง เจ้าแมว ไม่ร้องเลยสักนิด หินแมวน้ำไหนอะเหมือนไหม เหมือนไหมเนี่ย เฮ้ เหินฟ้า นั่นคือหินโรบอท โอ้ ถ้าใครรู้จักเหินฟ้า ใช่แล้ว นั่นต้องมีอายุที่ <laughs> ใกล้เคียงกับฉัน โอ้ โอ้ มันเหมือนไหม โรบอท สวัสดีโรบอท เขาไม่ทักทายกลับมา เดินทางมาถึงตรงนี้ ฉันได้คำตอบแล้วว่า ธรรมชาติที่รอเราอยู่นั้นมันช่างสวยงามมากๆ หลังจากที่เดินทางมาถึงขนาดนี้แล้ว ทำให้ฉันค้นพบว่า ฉันอยากกินสุกี้มากๆ เลยตอนนี้